สวัสดีครับ มื้อนี้มาเบิ่งผู้เฒ่าเพิ่นพากันเฮ็ดอีหยังนี่ ใส่โฟร์วีลนำเด้อ ว้า เฮ้ย เฮ้ย แสบมากทำไม โอ้ แนวใดอีกดิ โอ้ พ่อใหญ่ใส่แฮงเดี๋ยววะ โอ้
ไปเสยวะ ไปเสยวะ
ไปเสยวะ เฮ้ย เป็นจังได ตอนแห้งๆ บ่ยอมเฮ็ด ฝนตกนี่พาเฮ็ดดีคัก
เอามาเล่นที่จังเลย
แหม
แม่นบ่ ว่าผู้รีบออกก็สิออก
เออ แม่งก็เบากว่าอยู่ คันสามคนจังซี่ ได้ยกขึ้นจังใดล่ะบัดนี้
เก่งมาก เก่งมาก
ผู้นั้นผู้นี้โยนช่วยกันน่ะเนาะ
จะสิว่าใส่เข่ง
เอาไว้ใกล้ เทโรไว้ใกล้
โอ้
โยนใส่รถ
เอาเข้าไปอีกตัว ใส่เข้าไปอีกใกล้
มีทั้งนี้นะ
จักหน่อยก็สิว่ายกรถเข็น
โยน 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 เอาพวกไก่ใส่รถใส่มา คืออยู่เด้
คืออยู่
พวกเขาได้เป็นว่าไปตัวต่อกระท่อม บ่ เอาเข่งขึ้นมา
นี่ครับ สภาพ
ใส่รถใส่
เละตุ่มเปะ
ใส่รถใส่
เฮ็ดทางไว้อย่างดี
ใส่รถใส่จักสามเข่ง สามเข่งก็ใส่บ่เลย จังบ่ได้เก็บยากกว่านี้ก็จับกับรถ
มันสิมาลมอยู่แถวนี้แหละ
ลมกันคนหลายมันก็บ่เป็นหยัง
โอ้ ใส่เข่งมาเลยบ่
เออ ใส่เข่ง
เก็บใส่เข่งยกใส่รถ ไอ้เข่งใหญ่นี่อัดเต็มกล่องเลย บื้อ
แต่มาฮอดนี่เฮาก็โจมมาก็ได้นี่
เออ นี่ก็สู้ซอยกัน
แม่นแม่นแม่น คือ อันสิออกไปก่อนแม่นบ่นี่
ออกก่อนตัว คำนี้ก็พอแล้วมั้ง
เอาพอแล้วบ่ เอาพอ บ่เป็นหยัง ลืมเลยแล้ว สั่งซื้อ
เอารถใส่นั่นล่ะ หมดรถ
ออกได้บ่ เป็นหยังก่อนเถอะ ทางข้างหน้าเป็นหลุมไหม
บ่เป็นหยังหรอก บ่ให้เพิ่นเต้นขึ้นตอนนี้หรอกเจ้าที่ แต่เต้นขึ้นตู้พุ่น บ่อนขายพุ่น
สภาพครับมื้อนี้
ไปกดตาสั่งลงหลายๆ บ่
เออ เต้นขึ้นตอนนี้
โอเคครับ เดี๋ยวเคลียร์มันครับ
คนไป